คุณรู้หรือไม่ ก่อนจะมีอาณาจักรสุโขทัย ก่อนจะมีกรุงศรีอยุธยา ที่ภูพานเคยเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณที่ถูกซ่อนเร้น เทือกเขาภูพาน จังหวัดสกลนคร ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แต่มันเคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์มาแล้วหลายพันปีหลักฐานที่ถูกค้นพบ เครื่องมือหินโบราณ ที่แสดงถึงวิถีชีวิตของมนุษย์ยุคแรก ภาพเขียนสีบนผนังถ้ำที่บอกเล่าความเชื่อและวัฒนธรรมของผู้คนในยุคนั้น เศษภาชนะดินเผาโบราณ ที่อาจเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมบ้านเชียงพวกเขาเป็นใคร พวกเขามีชีวิตอย่างไร และทำไมร่องรอยของพวกเขาถึงยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ยุคก่อนประวัติศาสตร์ จุดกำเนิดของอารยธรรมไทย มีนักวิชาการเชื่อว่า ภูพานอาจเป็นหนึ่งในแหล่งอาศัยของมนุษย์ก่อนยุคโลหะพวกเขา ล่าสัตว์ เก็บของป่า และเริ่มต้นทำเกษตรกรรมอาจมีการตั้งถิ่นฐาน ก่อนวัฒนธรรมบ้านเชียงจะรุ่งเรืองเสียอีก แต่ทำไมเรื่องราวเหล่านี้ถึงไม่ได้ถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ไทย ประวัติศาสตร์ไม่ได้มีแค่ในตำรา แต่มันยังซ่อนเรื่องราวมากมายที่รอให้เราค้นพบ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ กดติดตาม เรื่องเล่าจากกาลเวลา เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปพบกับตำนานที่ถูกลืม